โครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี จากมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 9 กันยายน 2563 ซึ่งมีมติรับทราบและอนุมัติตามการพิจารณาของคณะกรรมการการกลั่นกรอง การใช้จ่ายเงินกู้ในโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด ซึ่งเสนอโดยกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กรอบวงเงินรวม 13,904.5 ล้านบาท จังหวัดปราจีนบุรี อำเภอกบินทร์บุรี มีกลุ่มแปลงใหญ่ที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมด 6 กลุ่ม เกษตรกรสมาชิก 243 ราย จำนวน 4 ชนิดสินค้า ได้แก่ แปลงใหญ่ข้าว ข้าวโพด ผัก และลำไย รวมพื้นที่ที่ทำการเกษตรกว่า 3,279 ไร่ รวมวงเงินที่ได้รับจัดสรร 17,565,970 บาท โดยมีกลุ่มแปลงใหญ่ที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณดังนี้ กลุ่มแปลงใหญ่ข้าวจำนวน 2 โครงการ งบประมาณ 5.57 ล้านบาท หน่วยงานที่รับผิดชอบคือ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวปราจีนบุรี และกลุ่มแปลงใหญ่พืช ประกอบด้วย ผัก ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และลำไย จำนวน 4 โครงการ งบประมาณ 11.99 ล้านบาท ซึ่งมีสำนักงานเกษตรจังหวัดปราจีนบุรีเป็นผู้รับผิดชอบ
ครับ สวัสดีครับ ผมวรวุฒิจันทร์สาสร้างครับ จากแปลงใหญ่ข้าว หมู่ที่ 5 ตำบลเมืองเก่า อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งได้รับงบประมาณ จากโครงการยกระดับแปลงใหญ่ เพื่อสนับสนุนกิจกรรมของกลุ่มในการแก้ไขปัญหาและลดต้นทุนการผลิต ซึ่งเราได้รับงบประมาณมา ในจำนวน2,800,000 กว่าบาท ครับและหลังจากที่เราได้รับงบประมาณในส่วนของการดำเนินการในกิจกรรมนั้น ทางกลุ่มก็ได้มีการ ดำเนินการบริหารจัดการจนเกิดประโยชน์ให้แก่สมาชิก ไม่ว่ากิจกรรมของการเกี่ยวนวดข้าว รวมไปถึงการปรับพื้นที่ทางการเกษตรทำให้กลุ่มของเรามีศักยภาพในเรื่องของการบริหารจัดการมีความเข้มแข็ง ในเรื่องของความสามัคคีร่วมไม้ร่วมมือ นะครับ ในส่วนนี้ เรายังสามารถควบคุมคุณภาพการผลิตได้ดียิ่งขึ้น จาก แต่ก่อนที่เป็นมา
สวัสดีครับผมนายวิทยวัฒน์ทองสวัสดิ์ประธานกลุ่มแปลงใหญ่ข้าว หมู่ที่1ตำบลบ่อทองอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับตามที่ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ ให้งบประมาณมายกระดับแปลงใหญ่ทั่วประเทศครับกลุ่มของเราของหมู่ที่1ตำบลบ่อทองเนี่ย ได้งบประมาณ 2,600,000 เศษครับซึ่ง เงินงบประมาณตัวนี้เราได้ จัดซื้ออุปกรณ์การเกษตรด้านการเครื่องอัดฟางและก็ รถแทรกเตอร์ครับเพื่อ มายกระดับ ความก้าวหน้าของเกษตรกรและ สร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มและเพิ่มรายได้ ให้กับเกษตรกรซึ่งปัจจุบันรายได้ของเกษตรกรนั้น ค่อนข้างน้อยครับฉะนั้น งบประมาณที่ทางกระทรวงเกษตรจัดมาให้นี้ถือว่า อุดหนุนเกษตรกร ผู้มีรายได้น้อยซึ่ง เป็นกำลังหลักของการพัฒนาประเทศ
สวัสดีค่ะพี่มนต์รัตน์ลำทองนะคะ ประธานกลุ่ม ผักแปลงใหญ่ตำบลนนทรีค่ะ ของเราเนี่ยได้รับโครงการของรัฐบาลที่สนับสนุนมานะคะ เราได้ทำการซื้อเครื่องจักรเพื่อที่จะลด แรงในการผลิตนะคะ เช่นการซื้อเครื่องจักรในการที่จะ ผสมปุ๋ยหมักอินทรีย์นะคะ เพื่อที่จะทำให้ดินที่ปลูกผักมีคุณภาพดีเหมาะกับพืชต้องการค่ะ และนอกจากนั้นเนี่ยเรายังได้ ซื้อเครื่องจักรในการแปรรูปประกอบไปด้วย เครื่องสกัดเย็นนะคะ ซึ่งจะสามารถสกัดน้ำผักผลไม้ที่มีคุณภาพดี เครื่องอบแห้ง ซึ่งจะสามารถอบผักผลไม้ให้กรอบอร่อยแล้วก็คงคุณค่าอยู่ แล้วก็เครื่องทอดสุญญากาศ ซึ่ง เครื่องทอดสุญญากาศเนี่ยสามารถที่จะแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรเราให้มีคุณภาพดี แล้วก็เป็นสินค้าแปรรูปที่ออกสู่ท้องตลาด กิจกรรมที่เราซื้อเนี่ยก็สามารถที่จะ เป็นทั้งต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำได้ โดยที่ ทุกขั้นตอนของการผลิตพืชของเกษตรกรนะคะ ไม่มีชิ้นส่วนไหนที่ทิ้งเปล่าโดยไม่มีมูลค่าเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชลิน บุตรทองคำประธานกลุ่มแปลงใหญ่ข้าวโพดหลังนา ได้รับงบประมาณมา 2,995,000 บาท มาซื้อ รถเกี่ยว รถไถ โรตารี่ เครื่องผสมปุ๋ย เพื่อมาพัฒนากลุ่มแปลงใหญ่ของเรา ให้มี คุณภาพขึ้นแต่ลดต้นทุนลง เพราะว่า เราได้อุปกรณ์มา เราจะได้ลดต้นทุนของ ลูกกลุ่มเรา ได้งบประมาณมา ก็ ลดต้นทุน เพิ่มรายได้ของลูกกลุ่มได้เยอะ พอได้งบตัวนี้มาก็ถือว่าโอเค แต่คือ ถ้าจ้างข้างนอกมันก็แพง ใช่ไหมแต่คือเรา ได้งบตัวนี้มาคือก็ รายได้ ลูกกลุ่มเราก็ ดีขึ้น ลดต้นทุนลดลงรายได้เพิ่มขึ้น
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสานิตเจนสัญญายุทธ เป็นสมาชิก กลุ่มแปลงใหญ่ผัก วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์บ้านเขาไม้แก้ว เราได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากโครงการ ยกระดับแปลงใหญ่ เป็นจำนวนเงิน 3 ล้านบาทนะครับ ได้จัดซื้อจัดหา วัสดุครุภัณฑ์ดังต่อไปนี้นะครับ มีอาคารอเนกประสงค์ลานตากรถพรวนดิน เครื่องอัดฟาง โรงเรือน ห้องเย็น เครื่องแพ็คสุญญากาศ และวัสดุอุปกรณ์อื่นๆ ที่ประกอบในรายการนี้นะครับ ทางกลุ่มของเราได้ใช้วัสดุอุปกรณ์ พัฒนา โครงการ งานของเราได้รับความก้าวหน้า ได้รับความสะดวกเป็นอย่างยิ่ง และเราคิดว่า ในอนาคตเราจะได้รับ เพิ่มพูนทั้งในด้าน คุณภาพ และปริมาณในด้านเกษตรแปลงใหญ่ผักของเราให้ก้าวหน้าต่อไปครับ
แปลงใหญ่ลำไยตำบลวังท่าช้าง ได้รับงบประมาณ 2,995,670 บาท ในการดำเนินโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด โดยสินค้าหลักๆที่กลุ่มได้จัดซื้อมา เพื่อใช้ประโยชน์ในการเพิ่มประสิทธิภาพและเพิ่มมูลค่าของตัวลำไย โดยกระบวนการแปรรูป โดยเริ่มจากการคัดเกรดลำไยด้วยเครื่องคัดขนาด และนำไปแกะเมล็ดและจึงนำไปล้างก่อนเข้าอบด้วยตู้อบลมร้อน เป็นสินค้าแปรรูปที่เป็นทางเลือกใหม่ของกลุ่ม ทำให้ลดภาระปัญหาการส่งออกไม่ได้ในช่วงสถานการณ์โควิด และเป็นการเปิดตลาดใหม่ให้กับกลุ่มและชุมชน